สวัสดีทุกคน ว้าว นี่คือรถอะไรไม่รู้ เป็นรถบดนะครับ โอ้ เฮ้ ว้าว my god โอ้โห นี่เพื่อนๆของเรา โอสมตมาน เย้ เพื่อนๆของเรา เยอะเต็มกล่องเลยทุกคน มีอะไรมั่งมาดูสิ โอ้ แม่สาวน้อย elephant ช้างน้อย ช้างโชว์กายกรรมนะครับ ตัวนี้เป็นช้าง หมุนตัวโชว์กายกรรม โอ้ เฮ้ เฮ้ ไหนดูดิ หมุนหน่อยสิ โอ้โห พื้นไม่เรียบเท่าไหร่นะ พื้นไม่ค่อยเรียบนะทุกคน โอเค เดี๋ยวดูตัวต่อไป นี่คือเจ้า dragon โอ้ dragon เย้ นี่ นี่ โยก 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 โอ้ นี่คือเจ้าเป็ดน้อย ducks โอ้
กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ว้าว กาบ กาบ กาบ
โอ้ นี่เป็ดกาบกาบนะฮะ เฮ้ ไหนดูดิ โอ้ นี่คือเจ้าสุนัข สีส้มน่ารัก เป็นสัตว์เลี้ยงหนูน้อย เป็นเจ้าหมาน้อยนะฮะ ห้อง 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 เฮ้อ ไหนดู โอ้ นี่คือเจ้าหมาน้อยเหมือนกัน โอ้โห เจ้าหมาตัวนี้น่ารัก นี่ โอ้โห เสียงเขาร้อง นี่อยู่คู่กัน เฮ้ย นี่ไดโนเสารัส โอ้ หน้าตาเจ้าเหมือนอูฐเหลือเกิน เฮ้ย โอเคทุกคน ว้า วันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe buffalo อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย